สวัสดีครับ ผมโอ๊ต flowenergy นะครับ วันนี้เรารวบรวม ปั๊มทุกรุ่นของเรานะครับ มาให้พี่ๆดูนะครับว่าจะเลือกใช้ปั๊มตัวไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวไหนเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มที่ตัวเล็กสุดของเรานะครับ จะเป็นเจ้าปั๊ม L5 นะครับ ตัวนี้แรงดันจะอยู่ที่ 90 บาร์นะครับ ตัวนี้แรงดันสูงสุดอยู่ที่ 90 บาร์ ตัวนี้เหมาะกับช่างหรือประชาชนทั่วไปนะครับ ที่อยากมีปั๊มติดบ้านไว้ใช้งานไม่หนักมากนะครับ ตัวนี้แรงดันอยู่ที่ 90 บาร์เนี่ยสามารถล้างแอร์ทั่วไปแอร์ wall type นะครับ หรือจะเป็นล้างรถก็ได้นะฮะล้างมอเตอร์ไซค์ฉีดผนังฉีดกำแพงตัวนี้ก็พอไหวอยู่นะครับ ตัวเล็กของเราเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ มาดูที่เจ้าM6 ของเรานะครับ ขยับขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้ดูนะครับในรูปร่างที่กระทัดรัด ตัวนี้กำลังอยู่ที่ 100 บาร์นะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ 100 บาร์ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับช่างทั่วไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวเริ่มต้น ส่วนใหญ่ช่างทั่วไปเนี่ยเขาจะเริ่มต้นกันที่ตัวนี้นะครับ งานยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ล้างส่วนใหญ่ล้างบ้านเนี่ยล้างแอร์บ้านทั่วไปเนี่ยก็จะเลือกใช้ที่ขนาดนี้นะครับ จะเน้นงานแอร์บ้านเป็นหลักนะฮะตัวนี้ 100 บาร์ ต่อไปนะครับ จะเป็นตัว M9 นะครับ ตัวนี้จะอัปเกรดขึ้นมานะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับช่างที่งานเริ่มเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้งานเยอะๆ ลุยงานหนักๆ ต้องเจอทั้ง AHU แอร์แขวน แอร์ตัวใหญ่ๆ นะครับ ตัวนี้การฉีดล้างเนี่ยมันช่วยให้งานจบไวนะครับ เจอแอร์ตัวใหญ่ๆเนี่ยสามารถจบงานได้ไวไม่เหนื่อยนะฮะตัวนี้มาต่อกันด้วยรุ่น B2 นะฮะตัวนี้ กำลังสูงสุดอยู่ที่ 180 บาร์ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับช่างที่รับงานค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเจองานที่หลากหลายนะครับ ทั้ง แอร์บ้านทั่วไป แอร์โรงงานนะครับ หรือจะเอาไปล้างรถ เพราะว่าตัวนี้ความอเนกประสงค์ของมันคือมันสามารถปรับแรงดันได้นะครับ ปรับให้เป็นแรงดันต่ำได้นะฮะปรับลงมาที่ 60 บาร์ 70 บาร์สำหรับล้างแอร์ตัวเล็กๆนะฮะ หรือถ้าเป็นแอร์ใหญ่ๆ เจอคอยล์หนาๆเนี่ยหรือเจอพื้นที่เลอะมากๆ กำแพงที่สกปรกจริงๆเนี่ยก็เร่งกำลังไปที่ 170ถึง180 บาร์อัดเต็มได้เลยนะครับตัวนี้แล้วเรามาดูพี่ใหญ่ของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้าปั๊ม R1 นะครับ ตัวนี้จะถูกดันขึ้นมาอยู่ในปั๊มขนาดกลางแล้วนะครับ ตัวนี้แรงดันอยู่ที่ 150 บาร์ flow น้ำเนี่ย10 ลิตรนะครับ ตัวนี้จะแตกต่างกันกับพวกปั๊มที่กล่าวมาในเรื่องของระบบส่งกำลังนะครับ ในหัวปั๊มเนี่ยตัวนี้จะเป็น camshaft แล้วจะเป็นข้อเหวี่ยงแล้วนะครับ จะขึ้นมา upsize ขึ้นมาห้องน้ำมันเนี่ยใหญ่ขึ้นมา 3 เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะกับช่างที่ใช้งานหนักๆนะครับ คือไม่มีเวลา service ไม่มีเวลาถ่ายน้ำมัน ตัวนี้เนี่ยช่วยยืดระยะเวลา แล้วก็ถ้าเข้างานตามโรงงานพื้นที่กว้างๆเนี่ยดันสายยาวๆเนี่ยตัวนี้ดันได้ถึง 100 เมตรที่เราทดสอบกันมาแล้วนะครับ อาจจะดันได้มากกว่านั้นนะครับ แต่เรายังไม่ได้ทำการทดสอบกัน ในเรื่องของการปรับแรงดันเนี่ยสามารถปรับแรงดันได้ตั้งแต่ 40 นะครับ ต่ำสุด 40 ไปถึง 150 บาร์นะครับ ตัวนี้จบทุกงานฮะตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่ทั้งหมดนะครับสุดท้ายนี้นะครับ เพื่อนๆสนใจปั๊มตัวไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนใกล้บ้านท่านนะครับ หรือ add ไลน์มาที่ LINE flowenergy ได้นะครับ ในตัวปั๊มของเราเนี่ยทุกรุ่นนะครับรับประกัน 1 ปีนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ของแถมในตัวเครื่องเนี่ยแต่ละรุ่นจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ที่มีเหมือนกันแน่ๆเนี่ยจะเป็นสวมเร็วไปให้ทุกตัวนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆช่างเนี่ยต้องการเข้ามาทดสอบเครื่องก่อน ไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจว่าตัวเองควรจะเลือกใช้ปั๊มตัวไหนตัวไหนถึงจะเหมาะนะครับ สามารถแวะเข้ามาที่ บริษัทเราได้นะครับ เรามีเครื่องให้พี่ๆช่างเนี่ยลองเล่นทดสอบดูทุกเครื่องนะครับ มาลองเล่นดูก่อนนะฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ